ฉันมาแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงฉันกำลังไปหาสรูทุกคนต้องการฉันฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละโอ้ฉันต้องลงไปขี่แล้วแหละแบบเนี้ยโอ้โห มิ่งออมาคู่ได้เกมนี่น,นะโอ้เชื่อละกูก็เพื่อจะสบายดีนะสบายดีพ่อเงเหลือขึงอ่ะโ๋อไอ้กูคุมติดไฟแดงแล้วเนี่ยโอ้เอ้ในเวลาจบเกมแล้วฟีเซอร์พลังฉั้นอะมีเหลือล้นเลยละ่ะน้ำมันดับได้เปล่ะตูดลิงเอ้ไอ้กี้แกว่าไงนะไอ้ม่วงกูถามว่ามึงดับได้มหฮะฉันดับได้อยู่แล้วละ่ะโอ้เงิองนัไปฉันดูสิ ได้อยู่แล้วล่ะมันรู้ได้ไงว่าข้าน่ะไม่ได้น่ะถามว่าฉันสัลคเตอร์ไหนแกก็จะตายกันหมดแล้วบอกไาที่บนไหนจะฆ่าฉันได้นะฮะพลังเกนละ <c oughs> ได้ฉันจะโชว์พลังแห่งซุปเปอร์ไซย่ายให้ดูแกต้องตายเพราะซุปยยเปอร์ไซย่า <c oughs> นะฟรีเซอร์เก่าจังอะไหนๆแกก็เป็นได้แค่ดักลิงในโอเมกา้าเท่านั้นแหละ <c oughs> ไหนซุปเปอร์ไซย่ายได้แกว่านะ่ะฉันไม่จะออกมาเลยซุปเปอรยย์ไซย่าตำนานตำนงเลยนะฮะเออไอฉันก็เป็นเองน่นแหละ ฉันจะฆ่าแกด้วยการใช้สองมือฆ่าแล้วจะไปออกเวกุยายายให้ดูเลยถ้าจะาให้เกลียวขอจะเกินนิดของฉัน <c oughs> ได้ฉันจะทำให้แกตายด้วยพลังไซยายาจะทำให้แกรูร้ถึงพลังของไซยา <c oughs> เออจะฆ่าดียังไงออกหาสุกโปนั่นมันฟาดฉันน่ะคือมันไม่ใช่หางะนะอะไรกันเอ่มเชือ้อ

สีกูเกิดขึ้นกับสีกูไอ้ตายสิจมมะมาจะมาดำบัญชายสมชายแต่ตอนนี้ต้องเป็นลำเลยกับฉันนะอนนนโอ้ยเี๊ยมาเกิดอาเพศเจี๊ยได้ขึ้นวะเน,นี่ยขา่ขาวขโมงไม่ต้องห่วงพิจิตฉันก็เลยไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละเอมอพอิวเตอร์อยู่นะบายละพิจิต้์ขี้ก่นอน รู้ไหมสำมคนถึงเรีย่ว่าฟีเซอร์อีกเกลีเอ้ยใครอยากรู้ประชาชนคุณจะทำแค่ไดยังไงควายเอ้ย